เออหมอเยอะจัง อุ๊ปส์
ไหนก็ เลยกูโยนเกมเลยอ่ะ
อย่าโยนเกมไอ้เหี้ยหาห้องครึ่งชั่วโมงไม่เกือบชั่วโมงหนึ่งหยุด อ้ายคนแก่ อ้าย <laughs> พี่เมนคนแก่ไอ้คนแก่น่ารักเอ้า <sighs> คุณไอ้ฝากปั่นด้วย ถ้าตอนกูโดนไล่อ่ะกูขอแค่นาฬิกาหรือไม่ก็ดอบลินอ่ะเอามาให้กูแค่นั้นก็พอละ
เออถ้าผมโผล่ไปมันจะเปลี่ยนเป้าดิ
ไหนบอกคุณมีไอ้ธาตุอากาศวะ
ไอ้ท่าอากาศมันใช้กับนักแต่งเพลงได้หรือเปล่ายังไม่รู้
เอมม่ายังใช้ได้ลูก้ายังใช้ได้นักแต่งเพลงทำไมจะใช้ไม่ได้วะ
อ๋อนักแต่งเพลงผมใส่ชุดสีเขียวนะ
กูไม่รู้กูไม่ไอ้ เหนื่อยใจกับคุณไนท์ สู้ไม่สู้คุณไนท์กูถอยแล้วนะกูไม่สู้ละ <laughs> กูเกิดจุดที่ ฮันสามารถเห็นกูได้อะ
โรงงานครับ
กูเกิดอยู่ไอเนี่ยไอ ต้นคริสต์มาส แป๊บนึงนะ จำไม่ได้ว่า อูฉาง นั่นใครวิ่งอะ
โอโซโยโอโซโย โอโซโยอย่าเพิ่งกวนนะฮันโอโซโย
กวางกวางอูฉางกวางอูฉางอูฉางอยู่ โรงงานเดินไปทางอูฉางเอ้ยเดินไปทางกวางละ อูฉางเดินไปทางอูฉาง what the fuck ลุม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  กูเห็นเงามันอยู่ใกล้กันกูไม่รู้กูบอกลุมไว้ก่อน
อ๋อนักแต่งเพลงคือมันป้องกันการมันป้องกันเครื่องโดนจุดได้นี่หว่า ใช่ไหม
ถ้าปล่อยมันก็ไอ้นี่เหมือนกันนะ อุ้ยเหี้ย อะไรอะไรใครวะมา อุ้ย <laughs> มีอูฉางอูฉางวาร์ปอูฉางวาร์ป เดี๋ยวนะอูฉางมีล่มสำหรับวาร์ปแล้วก็ perk วาร์ป
ใครโค
เหมือนกับกามึงอะ
อ๋อมาทางนี้
<laughs> หมออยู่กับอูฉางนะ เอ๊เปิดได้สนับข้อมืออีกแล้ว <laughs> เปิดของให้คน ฝากปั่นด้วย teleport คู่เลยเหรอ
เออ
ถามจริง สวัสดีหมอ รู้สึกอูชามันกำลังปาล่ม
ใช่เมื่อกี้กูมองตามแต่มันโดนใครกวน
อ่า
มันไม่รู้มันเลยปาไม่ได้
ไปแล้วนะหมอ เฮ้ ไปซะ หมอโดนไล่
นั้นแต่ถือของปั่นใช่ไหม
ฮะ ปั่นเลย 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 กูขอแค่ได้วิ่งไวก็พอ น้ำยา ใครก็ได้ไปอยู่ทางหมอที่นั่งอยู่นั่นที ไม่งั้นมันจะไม่ทันการเอานะ นะ กูไปก็ได้ กวางไปฟองกวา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 งวาร์ปแล้วจ้ะฮะ
คุณอามิ คุณอามิครับ
ว่า
อะไร
ฮะ เสียงไม่บุ๋ม อะไรนะ เออ คุณนายเงียบไปเลยวะ ห้องวีไปทำอะไรกันอยู่ห้องวีวะนะ ไปทำอะไรกันอยู่ห้องวีครับ กูยังไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลย
อ๋อวิ่งหนีกวางอีกครับ
โอ้ ท่ออยู่แท้งน้ำใหญ่มุมแมป ตรงที่หมอนั่งเลย
ตีดิ
ฝากปั่นด้วยนะ พักหลังกูจะไปช่วยคนอย่างเดียวละ ไม่นะ
โดนไล่ละ
อ้าว
ไม่หลบ ไม่หลบได้ ป่า
ตั้งนานมึงเพิ่งโดนไล่ เอ้า คุณไหน คุณนาย โอ้ฮาเฮียวาดา หวัดดีแบ็ค
ไอ้เหี้ย ฉากมันเหลือดังโค้งเลย
ว้าวเหี้ยติดแอร์ แม่แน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 ่อูฉางถ้าไล่ได้ก็ตามมาสิจ้า คุณนายกูไม่ได้ไปช่วยแล้ววะ กูไม่ได้ไปช่วยแล้ววะ
พี่ช้างไม่มีเขินไอ้คุณนามิ
เออ
ผมบอกแล้วว่าพวกผมไม่หักหลบเลย
เจ็บแทนนะครับ กวนตีนอูฉางชิบหายเลย เฮ้ย สนับข้อศอกตรงนี้หายไปไหน เฮือหายไปทั้งสองอันเลย อูฉางหายไปไหนวะ อ๋อ อยู่กับกูนี่เอง
ผมรัก อะไรเอ้ยที่ไม่เกือบไปที่กู
คุณนาย
อะไรกูจะอยู่กับพี่ช้าง
คุณนาย กูอยู่กับอูฉาง ไอ้เหี้ยกูอยู่กับอูฉาง ใครมันจุด โอเค
ไม่ใช่ผม
โอเค
พี่ช้าง
หมอ
พี่ช้างฟ้าล่มอ่ะ
หมอ โอเคกวางไล่หมอ
เฮ้ยประตูบนทางไม่ขวางแล้ว
กวางไล่หมอกูรอด
ผมโดน
รู้สึกอยากโดนอูช้างไล่วะ ประตูเปิดแล้วนะอ้าวคุณนายล้มไปแล้วซีแหงมแหงม
มา
ประตูนั้นเปิดยังวะ
รู้แต่
อย่าบอกนะว่าอยู่หันอยู่ตรงนั้นกี่ตัว
ตัวเดียวกูช้าง
เออ ไปไปคุณนายไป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 วิ่งวิ่งไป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  วิ่งไปหยุดคุณนายหยุด ไปไป วิ่งได้ยัง วิ่งได้ยัง <laughs> โอเคออกแล้วเหรอ <laughs> มา ไอ้เต้าอูช้าง
อย่าง
เอาเฮือมีคนยิงติดคือ
ไอ้ท่า
มีคนยิงติดคือ
เนี่ย
<laughs> ออกมายิงกูอย่างชอบเลย มีอีกบอกเหรอไม่มีนี่หว่าออกไปออกไป
เอออย่างน้อยธาตุอากาศก็ยังใช้ได้อยู่
อูช้างบอกมึงจะออกไม่ออก <laughs>
แต่ยังพูดแล้วไม่ยังน้อยผมยังใช้ได้อยู่อ่ะ
อ่ะ เออ สามคนนี้หมอรอออกท่อจนกาขึ้นแล้วเนี่ย อ๋อ หมอรอยิงใช่ไหมเนี่ย น่าจะรอยิง โอเคชนะแล้วแหละ โอ้ยังจูกได้ไม่ดีเท่าไหร่เลยอ่ะเออ
ในธาตุอากาศไม่ต้องจุกเว้ยต้นเกมไม่ต้องจุกไปจุกท้ายเกมเอา